สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาคีบเมล็ดลงฟองน้ำนะครับซึ่งมันไม่ได้ใช่เรื่องที่แปลกที่อะไรหรอกเพราะว่า ผมปลูกผักเนาะผมจะเพาะเมล็ดพันธุ์ทุกๆ4วันครั้งครั้งละช่วงนี้ก็700เมล็ดครับประมาณ700นิดๆแค่นั้นแหละ วันนี้จะพามาดูครับว่าทำไมวิธีการเพาะของผมเนี่ยต้องเพาะลงกระดาษทิชชู่แล้วเอามาคีบลงในฟองน้ำทั้งที่บางทีเราคิดว่าเราเอาเมล็ดลงฟองน้ำเลย มันดีกว่ามันง่ายกว่าแต่ผมทำสวนเนี่ยผมจะทำอะไรที่มันง่ายกว่าอยู่แล้วแต่ทำไมผมต้องมาทำให้มันยากในช่วงเพาะต้นพันธุ์ด้วยมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่าถ้าคีบเมล็ดลงฟองน้ำเลยกับการที่เราเอาเมล็ดเนี่ยเพาะใส่กระดาษทิชชู่ก่อนแล้วเอามาลงเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงแล้วทำไมผมไม่เอาวิธีที่ง่ายๆลงทีเดียวเลยเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับวันนี้ก็คีบเมล็ดปกตินี่แหละ เดี๋ยวให้ดูเมล็ดก่อน เพื่อนๆหลายคนก็จะคือเอาเมล็ดเนี่ย มาวางลงในไอ้ทิชชู่เลยนะครับ ลงทิชชู่ลงฟองน้ำเลยฟองน้ำผมเป็นฟองน้ำ ก่อสร้างนะครับเนี่ย ฟองน้ำก่อสร้างก็มากรีดใช้เอง ผมทำแบบนี้คือผมไม่ได้ซื้อฟองน้ำสำเร็จรูปตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคนใดสะดวกแบบไหนแต่ถ้าแบบเนี้ยข้อดีมันก็คือ ถ้วยปลูกที่เราใช้แต่ละคนเนี่ยมันต่างกันเนาะแต่ละรุ่นต่างกันถ้าเรากรีดเองแบบนี้อย่างผมเนี่ยผมจะเลือกได้ว่าผมจะเอาไซส์ไหนขนาดประมาณเท่าไหร่อย่างหนึ่งอันเนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับมันก็ได้แค่12 5ประมาณ60 กลมๆเนี่ยฮะ60เมล็ดแค่นั้นนะครับ แล้วทีนี้อันเนี้ยผมเพาะคือหลายๆคนจะเอามาเรียงนะครับซึ่งผมบอกเลยการเรียงเนี่ยมันเสียเวลามาก แต่เพื่อนๆก็จะแย้งผมว่ามันต้องเรียงสิครับเพราะว่าต้องนับ ก็แล้วแต่ครับแต่ผมโรยเลยผมจะเพาะเนี่ยอย่างกล่องนี้เนี่ย Red Oak 2ซอง Green Oak 2ซอง Finlay 1ซอง อย่างนี้นะครับคือ1ซองมันจะมีประมาณ100นิดๆนะครับจำนวนเมล็ดประมาณ120หรืออะไรนี่แหละ บวกลบ ทีนี้เนี่ย ระหว่างที่เราเอาเมล็ดเนี่ยมาลงในนี้เลย กับการที่มาใส่ กระดาษทิชชู่ก่อนเนี่ย มันต่างกันยังไงอย่างแรกเลย อันนี้ผมเอาไปแล้วมันเหลือแค่เปลือกมันเนาะ โอ้โหเล็บผมก็สวยเหลือเกินซ่อมรถเมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่ เพื่อนๆบางคนสายตาดีก็ดีไปนะครับเพื่อนๆบางคนก็สายตาไม่ค่อยดีแล้วเวลาการวาง หัวลงมั่ง หัวขึ้นมั่ง รากมันก็จะงอกผิดเพี้ยนแต่แล้วตรงนั้นอ่ะมันก็คือปัญหาที่เรามองเห็นอยู่แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราคีบลงเนี่ยเพื่อนๆบางคนไม่ใช่ทุกคนนะครับก็จะเจอปัญหาที่ ต้นงอกยาวบ้างต้นงอกสั้นบ้างต้นไม่งอกบ้างอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าฟองน้ำเราเนี่ยเปียกน้ำขนาดไหน แค่นั้นนะครับมันก็เลยทำให้ผมไม่อยากจะเอาเมล็ดลงเลยเพราะเพื่อนๆคิดว่าการคีบเมล็ดลงเลยมันลงรอบเดียวแต่ผมมองแตกต่างครับตรงนี้มันต่างกันได้เนาะ ผมมองว่าถ้าเกิด ให้รากมันงอกแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันงอกแบบนี้ จากนั้นเราคีบลงเนี่ย โอกาสที่ต้นมันจะ ขึ้นน้อยเนี่ย ยากมากครับ โอกาสที่มันจะขึ้นเป๊ะมีสูง มันจะมีประมาณ 2% เท่านั้นที่มันอาจจะ โตไม่เท่าเพื่อน อาจจะเป็นที่ว่าตัวของเมล็ดนั้นเอง ต้นนั้นเอง แค่นั้นนะครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาที่ว่าเราคีบแล้วมันหัก มันเกิดขึ้นยากมากครับ ตรงนั้น ผมก็เลยแนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆมีปัญหากับการคีบกับการเพาะเมล็ดแล้วมันไม่ค่อยขึ้น มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะบางทีฟองน้ำเราเนี่ยมันชื้นไม่พอ หรือมันชื้นบางจุด อย่างสมมุติที่ผมใส่อย่างนี้เห็นไหม ด้านข้างเงยขึ้น ด้านข้างเงยขึ้นมา โหดูสภาพผมใช้เนี่ยตลอด มันเป็นไรไหมคะ เขาเรียกอะไรนะ ตะไคร่น้ำ ไม่ต้องไปสนใจครับ ปลูกไปมันก็ไม่มีหรอกครับ ปลูกไปเลย ไม่เป็นไร ตะไคร่น้ำไม่ลามในกล่อง แค่นั้นครับ ทีนี้ถ้าผมใช้วิธีนี้เนี่ย ผมคีบลง แน่นอนครับ รากของเขาเนี่ย เขาจะลงไปข้างล่าง ไปสัมผัสกับ น่ะ หาเรื่องลงไปดินี่ ไปสัมผัสกับความชื้น แล้วมันก็จะทำให้ต้นเนี่ยงอกเข้ากันเลย แต่ถามผมว่า ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครสะดวกแบบไหน แต่ถ้าถามผม ผมว่าเอาแบบนี้มันชัวร์กว่า มันเป๊ะกว่า เพราะว่าเราเน้นง่ายตรงที่เราคีบครั้งเดียว แต่ถามว่าตรงเนี้ย เพื่อนๆหลายๆคนมาคีบเรียงมันก็เสียเวลานะครับ ถ้าโรยเลย มันก็เป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย มันพันกันไหม มันก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย เราก็ดึงมาทีละต้นสองต้นก็ได้เนี่ย ดึงมาแล้วก็เอามือจับแยกแล้วก็ไปปลูก เนี่ยฮะ ก็คีบลงได้ สบายๆไม่ยาก อันนี้คือ ผมจะสเปรย์น้ำแล้วแช่ตู้เย็น2คืน เอาออกมาข้างนอกอีก1คืน หลายคนก็คิดว่าแช่1คืนก็ได้ ก็ได้ครับ มันไม่เป็นไร 1คืนก็ได้ ไว้ข้างนอก1คืนก็ได้ แต่ บางฤดู อย่างเช่นฤดูร้อน ในช่วงที่อากาศร้อนเนี่ย เมล็ดบางตัว มันจะ งอกช้างอกเร็วมันจะมีนะครับ เฮ้ย ตัวนั้นงอก ตัวนี้ยังไม่ค่อยงอก ตัดปัญหาเลยครับ แช่ตู้เย็น2คืน เอาออกมาข้างนอกอีก1คืน งอกแบบนี้เลย เท่ากันเป๊ะเนี่ย สบายครับ แล้วเวลาไปลงก็เป๊ะเลย หลังจาก ที่เราคีบเมล็ดลงฟองน้ำแล้วมันรอดไม่รอด ถ้าแบบเนี้ย โอกาสที่ไปลงฟองน้ำมันรอดชัวร์กว่า แล้วต้นมันจะเท่ากันกว่า เป๊ะกว่า อย่างผมเนี่ย พอผม คีบเมล็ดลงแบบนี้เสร็จ ผมไม่ได้เติมน้ำเปล่านะครับ ผมเติมน้ำปุ๋ยเลย ปริมาณเท่ากับที่ผมลงในกล่องเลย 4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรก็4 มากกว่า4ก็เติมมากกว่า4เท่ากันเลย แต่จะเติมน้ำแค่ครึ่งฟองน้ำก่อน พอผักเริ่มโตก็จะเติมเยอะหน่อยเยอะหน่อย ให้ฟองน้ำเขามีพื้นที่ข้างล่าง ผมไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องรากงอกไม่งอกในช่วงนี้นะฮะ รากสั้นรากยาว เพราะผมไปเน้นตรงที่เวลาผมปลูกลงกล่อง ผมจะเติมน้ำให้เต็มกล่อง น้ำจะสัมผัสฟองน้ำมากที่สุด รากจะฟูสวยเอง ผมเน้นตรงนั้น เพราะตรงเนี้ย ถ้าผมลอยน้ำลึก หลายคนก็ถามไม่ลอยน้ำลึกอ่ะ ผมพูดหน่อยแล้วกัน ถ้าลอยน้ำลึกเนี่ย ฟองน้ำแต่ละคนมันต่างกันเนาะ อย่างผมใช้ฟองน้ำแบบนี้ มันจะมีปัญหาช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนๆเนี่ยครับ มันจะมีปัญหาผักสีแดง ผักสีแดงมันจะชอบตายง่าย ผมก็เลยไม่ลอยน้ำลึก มันน่าจะ 3-4 ปีนะฮะ ที่ไม่ลอยน้ำลึกก็จะใช้วิธีนี้ ไอ้นี่ก็อยู่กับผมมานานนะครับ ผมมีอยู่น่าจะ8อัน ตอนนี้อยู่กับลูกสวนใครมั่งรายงานตัวด้วยนะครับ เอามาคืนผมด้วย เดี๋ยวผมไม่มีผมไม่เพาะให้นะถ้าผมถาดไม่พอเนี่ย แค่นี้ครับสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหน ข้องใจตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูหรือว่าอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่เพราะว่าผมก็ทำเป็นอาชีพหลักเนาะหรืออยากได้ชุดปลูกทักมาเลยครับตอนนี้ผมทำชุดปลูกอยู่ครับเพราะ คนถามเยอะผมเข้าใจครับว่าบางคนแค่อยากไปทดลองปลูกอยากไปปลูกเล่นๆโอเคครับมีจัดให้ได้แต่วันนี้ก็เลยพามาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับเวลาเพาะเมล็ดลงกระดาษทิชชู่หรือลงกล่องลงฟองน้ำเลยเนี่ย อันไหนมันชัวร์กว่ากันทำไมแบบนั้นรอดมั่งไม่รอดมั่ง หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับถ้ารากมันงอกก่อนตรงนี้ถ้ารากมันยาว ลงได้ไหมได้ครับยาวเป็นนิ้วก็ลงได้วิธีลงก็คือ เราขดเลยฮะขดรากไปเลยหักก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขางอกมาไม่เป็นไรขดแล้วเวลาใส่ให้โผล่แค่หัวมาแค่นี้ แค่นี้พอ นี่ฮะโผล่แค่หัวมันมาแค่นี้ ไม่ต้องให้มันโผล่เล็บออกมายาวนะครับถ้าต้นพันธุ์ยืด เพื่อนๆก็สามารถ ฉีกแล้วก็ยัดต้นเข้าไปได้อีกก่อนที่จะปลูกแค่นั้นนะครับมันไม่มีอะไรมากหรอกคือทำยังไงก็ได้ให้ต้นมันเตี้ยติดฟองน้ำที่สุดนะครับแค่นั้นเลยเหตุผลที่มันยืดเพราะแสงไม่พอหรือเพื่อนๆบางคนต้นพันธุ์โตช้าเพราะว่าไม่กล้าใส่ปุ๋ยมัวแต่เลี้ยงน้ำเปล่าผมก็จะถามว่าเลี้ยงน้ำเปล่าทำอะไรในเมื่อปุ๋ยมีก็ใส่ไปเลยเพราะว่าผมทำต้นพันธุ์เนี่ยก็4วันครั้งเนาะก็เนี่ยผมก็จะไม่งั้นต้นพันธุ์โตไม่ทันหรอกครับผมไม่รอให้ถึงอายุ14วันหรอกบางที9วัน10วัน12วันผมปลูกก็มีแค่ต้นมันโตแล้วไปปลูกไม่ตายแค่นั้นนะฮะปลูกไปเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ